ก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะไปหาของอยู่นากันนะครับ นี่ นี่เรากำลังเดินทางกันอยู่นะ นี่นะครับ ถึงแล้วนะคะ นาเรา นี่นะฮะ ก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะ โอเค ทุกคนนี่ก็ถึงนาแล้วนะ มา เราก็ลงไปดูกันเลย <laughs> นี่คือนาเราเองนะ ชื่อนาว่านาห้วยแสด นี่เจอไม้แก่งขี่ด้วยทุกคน นาเราแบบใหญ่มาก และนี่ก็มีแม่เรามาด้วยนะทุกคน ไปเราไปดูกัน เราจะเจอหน่อไม้เจออะไรไหม เราจะไปเก็บพุทรานะฮะ พุทราใหญ่ แม่มันมีเรือด้วยนะ ผมเคยเล่นอ่ะ อุ้ยน้ำลดยงลงเยอะมาก มีกุ้งด้วยนะเนี่ย เขาเรียกว่ากุ้งกุลา โอเคครับแค่นี้แหละ เดี๋ยวถ้าวันไหนผมได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ได้ของป่าเดี๋ยวผมมาให้ดูด้วยฮะ